คุณเคยรู้สึกไหม ว่าทุกคนรอบตัวดูมีความสุขกับเทศกาลปีใหม่ แต่คุณกลับไม่รู้สึกอะไรเป็นพิเศษ ในขณะที่คนอื่นตั้งใจหาซื้อเสื้อผ้าใหม่ วางแผนเที่ยว จัดปาร์ตี้ หรือเขียนลิสต์เป้าหมายปีใหม่อย่างตื่นเต้น คุณกลับนั่งนิ่ง ๆ มองปฏิทิน พลิกเปลี่ยนจากเดือนธันวาคมเป็นมกราคม แล้วคิดในใจว่า มันก็แค่ตัวเลขวันเดือนปีที่เปลี่ยนไปเท่านั้นเอง คุณไม่ได้เศร้า คุณไม่ได้เกลียดเทศกาล แต่คุณก็ไม่รู้สึกจำเป็นต้องรู้สึกอะไรกับมันเลย วันนี้เราจะลองมาคุยกันแบบตรงๆ ถึงจิตวิทยาของคนที่เฉยๆกับเทศกาลปีใหม่ ว่ามันเกิดจากอะไร ในเชิงความเป็นจริงของโลก และในเชิงความรู้สึกของใจ และสุดท้ายมันอาจไม่ใช่เรื่องผิดปกติเลย แต่มันคือสัญญาณบางอย่างของการเติบโตภายใน ในมุมของความเป็นจริงทางกายภาพของโลก ปีใหม่ก็เป็นเพียงการหมุนครบหนึ่งรอบของโลก โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์จนครบ 365 วัน แล้วก็เริ่มนับใหม่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจริงๆ ในเชิงกายภาพ แสงแดดยังเหมือนเดิม อุณหภูมิอาจเปลี่ยนแค่เล็กน้อย และชีวิตของเราก็ยังดำเนินไปในจังหวะเดิม แต่มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการความหมาย เราจึงสร้างพิธีกรรมของการเริ่มต้นขึ้นมา เพื่อให้รู้สึกว่าได้รีเซ็ตชีวิต ได้เริ่มใหม่ ได้มีความหวัง เทศกาลปีใหม่จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้ แม้ว่าความจริงจะเป็นแค่การเปลี่ยนเลขในปฏิทินก็ตาม แต่สำหรับบางคน สิ่งนี้กลับไม่ทำให้รู้สึกตื่นเต้นเลย เพราะในใจลึกๆ เขารู้ว่า ความเปลี่ยนแปลงจริงๆ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับวันเวลา แต่ขึ้นอยู่กับตัวเรา คนที่เฉยๆกับปีใหม่ มักจะมีมุมมองแบบนี้อยู่ในใจ เขาไม่ได้มองว่าชีวิตต้องรอโอกาสใหม่ แต่เชื่อว่าทุกวันมันคือวันใหม่ได้เสมอ ไม่ต้องรอให้ถึง1 มกราคม เพราะถ้าวันนี้ฉันอยากเริ่มใหม่ ฉันก็เริ่มได้เลย นั่นคือจิตสำนึกแห่งความรับผิดชอบต่อตัวเองในระดับสูงมาก เพราะเขาไม่โยนความหวังไปให้เวลา แต่เอาความหวังกลับมาอยู่ในมือของตัวเอง อีกมุมหนึ่ง คนที่เฉยกับเทศกาลปีใหม่ อาจเป็นคนที่เคยตื่นเต้นกับมันมาก่อน แต่เมื่อผ่านหลายปีผ่านไป เขาพบว่าความรู้สึกตื่นเต้นนั้น สั้นเหลือเกิน ความสุขจากงานเขาดาวกินเวลาไม่ถึงคืน ของขวัญหรือคำอวยพร จางหายไปในไม่กี่วัน แต่สิ่งที่ต้องเผชิญจริง ๆ หลังปีใหม่ คือชีวิตจริงที่ต้องเริ่มนับหนึ่งอีกครั้ง เขาจึงเริ่มรู้ว่า การเปลี่ยนปีไม่ได้เปลี่ยนชีวิต สิ่งที่เปลี่ยนได้มีแต่ตัวเรา ถ้าเรายังคิดเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม รู้สึกเหมือนเดิม ไม่ว่าปีจะเปลี่ยนกี่ครั้ง มันก็เหมือนอยู่ที่เดิมอยู่ดี ในแง่จิตวิทยา คนที่เฉยกับเทศกาลมักมีลักษณะของ realistic thinker คือคนที่มองโลกตามความเป็นจริงมากกว่าความรู้สึก ไม่ใช่คนเย็นชา แต่เป็นคนที่รู้ว่าความสุขที่ยั่งยืนมันไม่เกิดจากสิ่งภายนอก เขาไม่รู้สึกจำเป็นต้องทำให้ตัวเองรู้สึกพิเศษ เพราะปฏิทินบอกว่าเป็นวันสำคัญ เพราะเขาเข้าใจว่า ความสำคัญของชีวิตมันอยู่ในแต่ละวันอยู่แล้ว และถ้าสังเกตดีๆ คนที่เฉยกับเทศกาลมักจะเป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันได้ค่อนข้างดี ไม่คาดหวังอนาคตมาก ไม่ยึดติดอดีตมาก เขาแค่ใช้ชีวิตไปตามจังหวะ รู้ว่าวันไหนก็ดีได้ ถ้าใจเราดีพอ อีกมุมหนึ่ง บางคนเฉยกับปีใหม่ เพราะเหนื่อยกับการเริ่มต้นซ้ำ ลองนึกดูสิคะ เราถูกสอนให้ตั้งเป้าหมายปีใหม่มาตลอด ลดน้ำหนัก 5 กิโล เก็บเงิน100,000 ออกกำลังกายทุกวัน เลิกผัดมันประกันพรุ่ง แต่ผ่านไปไม่กี่เดือน เป้าหมายนั้นก็กลายเป็นแค่คำในสมุดโน้ตบุ๊ก หลายคนเริ่มรู้สึกผิดกับตัวเองทุกครั้งที่ปีใหม่มาถึง เพราะมันคือการนับความล้มเหลวอีกครั้งสำหรับบางคน ปีใหม่ไม่ใช่วันแห่งความหวัง แต่มันคือวันที่เตือนให้รู้ว่า อีกปีผ่านไปแล้ว แต่ชีวิตยังอยู่ที่เดิม และความรู้สึกนั้นมันไม่ได้น่าฉลองเลย ในจิตวิทยาความรู้สึกของการเฉยชานั้น บางครั้งไม่ได้มาจากการไม่สนใจ แต่มาจากกลไกป้องกันทางอารมณ์ ที่สมองสร้างขึ้น เราเฉยเพื่อไม่ต้องรู้สึกผิดหวังอีก เราเฉยเพื่อไม่ต้องคาดหวังว่า ปีนี้จะดีกว่าปีที่แล้ว เพราะการคาดหวังแล้วผิดหวัง มันเหนื่อยกว่าการไม่คาดหวังเลย
ดังนั้น ความเฉยจึงไม่ใช่ความเย็นชา แต่มันคือเกราะอารมณ์ของคนที่ผ่านความคาดหวังมาเยอะ จนเลือกจะปกป้องหัวใจตัวเอง ด้วยการนิ่งเฉยแทน แต่แน่นอน ไม่ใช่ทุกคนที่เฉยกับปีใหม่เพราะเหนื่อยหรือกลัวผิดหวัง บางคนเฉยเพราะ โตขึ้น เมื่ออายุเพิ่มขึ้น เราเริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต ไม่ใช่ดอกไม้ พลุหรือคำอวยพร แต่คือความสงบ บางคนไม่รู้สึกตื่นเต้นกับงานเขาดาวอีกแล้ว แต่รู้สึกดีที่ได้อยู่บ้านเงียบๆกับคนที่รัก บางคนไม่อยากฟังเพลงเสียงดังตอนเที่ยงคืน แต่อยากนอนหลับแบบไม่ต้องรีบตื่นตอนเช้า นั่นไม่ใช่ความเย็นชา แต่มันคือความนิ่งที่มาพร้อมการเข้าใจชีวิต และบางที คนที่เฉยกับปีใหม่ อาจเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวในปีเก่ามาหนักเกินไป บางคนสูญเสียใครบางคน บางคนหมดแรงจากงานจากชีวิต บางคนเพิ่งผ่านความผิดหวังที่ใหญ่เกินจะเยียวยาในปีเดียว ดังนั้น เขาเลยไม่อยากเฉลิมฉลองอะไรทั้งนั้น เพราะมันเหมือนบังคับให้ต้องรู้สึกดี ทั้งที่ใจยังไม่พร้อม สำหรับคนแบบนี้ ปีใหม่ไม่ใช่การเริ่มต้น แต่มันคือการพยายามอยู่ต่ออย่างเงียบๆ และในความเงียบนั้น มันอาจเต็มไปด้วยความเข้มแข็งมากกว่าที่ใครคิด ในทางจิตวิทยาอารมณ์ คนที่รู้สึกเฉยกับสิ่งที่คนอื่นตื่นเต้น มักเป็นคนที่ผ่านช่วงของ emotional adaptation หรือการปรับตัวทางอารมณ์ คือเมื่อเจอประสบการณ์ซ้ำๆจนสมองเริ่มคุ้นชิน สิ่งที่เคยให้ความรู้สึกตื่นเต้น จะค่อยๆ กลายเป็นสิ่งธรรมดา เหมือนตอนเด็กๆที่ตื่นเต้นกับการได้ของขวัญ แต่พอโตขึ้น มันไม่ใช่ของขวัญที่สำคัญอีกแล้ว แต่เป็นความหมายเบื้องหลังของมันต่างหากที่เราสนใจ คนที่เฉยกับปีใหม่ จึงไม่ได้หมดศรัทธาในชีวิต เขาแค่เลิกหาความหมายจากสิ่งภายนอก และเริ่มมองหาความหมายภายในแทน ในขณะที่บางคนเฉยกับปีใหม่ เพราะเขารู้ว่า ทุกอย่างคือความต่อเนื่อง ชีวิตไม่ได้มีเส้นแบ่งจริง ๆ ระหว่างปีเก่ากับปีใหม่ เรายังเป็นคนเดิม มีเรื่องที่ต้องจัดการเหมือนเดิม แค่เปลี่ยนปฏิทินเท่านั้น คนแบบนี้จะมีแนวโน้มเป็น Deep Thinker คือคนที่ไม่เชื่อในการนับวันเพื่อเริ่มต้น แต่เชื่อในการลงมือทำเล็กๆ ทุกวันแทน พวกเขาไม่ได้เฉยเพราะไม่รู้สึก แต่เฉยเพราะเข้าใจว่า สิ่งที่เปลี่ยนโลกได้ ไม่ใช่วันใหม่ แต่คือใจใหม่ อย่างไรก็ตาม อีกด้านหนึ่งของคนที่เฉยกับเทศกาลปีใหม่คือ คนที่รู้จักคุณค่าของเวลามากเกินไป เขารู้ว่าเวลาคือสิ่งเดียวที่ไม่ย้อนกลับมา เขาจึงไม่อยากใช้มันไปกับความวุ่นวาย หรือการเฉลิมฉลองที่ไม่จำเป็น เขาอยากใช้มันกับสิ่งที่จริงใจมากกว่า กับคนที่รักจริง ๆ กับการพักผ่อนที่แท้จริง หรือแม้แต่การอยู่เงียบๆเพื่อฟังเสียงของใจตัวเอง เพราะสำหรับบางคน ปีใหม่ที่ดีที่สุดอาจไม่ใช่การไปเคาน์ดาวน์แต่อาจเป็นแค่การได้นั่งอยู่คนเดียว แล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่า ขอบคุณนะ ที่ยังอยู่ตรงนี้ เพราะในความเฉยชา อาจซ่อนความสงบที่หายากไว้ก็ได้ ความสงบที่ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องเปรียบเทียบ ไม่ต้องตื่นเต้น ไม่ต้องเศร้า แค่ยอมรับว่า ทุกวันคือของขวัญในตัวมันเองอยู่แล้ว ท้ายที่สุด ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เฉยกับเทศกาลปีใหม่ หรือเป็นคนที่รอให้ถึงวันนั้นอย่างใจจดใจจ่อ คุณก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนัก เพราะในใจลึกๆของมนุษย์ทุกคน ต่างก็แค่ต้องการความหมายจากเวลา เพียงแต่บางคนหาความหมายนั้นจากเสียงพลุ ในขณะที่บางคนหามันจากความเงียบในหัวใจ แล้วคุณล่ะคะ เป็นคนแบบไหนในสองแบบนี้ คุณตื่นเต้นกับการเริ่มต้นปีใหม่ หรือคุณเฉยๆ เพราะรู้ว่า ทุกวันมันก็เริ่มใหม่ได้เหมือนกัน ลองเล่าให้ฟังในคอมเมนต์นะคะ เพราะบางที การที่คุณไม่รู้สึกตื่นเต้นกับปีใหม่ อาจไม่ได้หมายความว่าคุณหมดไฟ แต่มันอาจหมายความว่า คุณเข้าใจไฟของชีวิตมากพอแล้ว